จากกรณีที่คุณณัฐวุฒิใสยเกื้อได้กล่าวว่าหลายคนบอกว่านายกต้องมีพ่อคอยสอนคอยแนะก็เขาเป็นพ่อลูกกันพ่อก็เคยเป็นนายกมีประสบการณ์และมีผลงานมาก่อนจะแนะนำลูกแปลกตรงไหนหรือพวกคุณต้องการนายกที่พ่อแม่ไม่สั่งสอนจากกรณีดังกล่าวคุณเจี๊ยบอมรัตน์โชคประมิตรกุลได้โพสต์ข้อความผ่านสื่อโซเชียลโดยระบุว่าที่ต้องการก็แค่พ่อที่ไม่เหิมเกริมล้ำเส้นสั่งสอนลูกให้ถูกทางพ่อไม่ตอแหลว่าป่วยลูกไม่ตอแหลบนเวทีหาเสียงสอนลูกไม่หนีสภากล้าเข้าไปตอบกระทู้สดฝ่ายค้านแฮชแท็กพ่อปูลูกปูแฮชแท็กเทวดาชั้น 14
นะก็เป็นปากเป็นเสียงนะครับ รัฐบาลที่มาจากระบอบประชาธิปไตยสามารถที่จะ วิพากษ์วิจารณ์ได้เต็มที่คุณทักษิณถ้ากลัวว่าจะโดนด่าโดนวิพากษ์วิจารณ์นะครับก็ไม่ควรมายุ่งเกี่ยวกับการเมืองจริงไหมครับพี่น้องครับนะครับแล้วก็สิ่งที่คุณทักษิณพูดเนี่ยช่วงหลังๆเนี่ยแกมักจะเริ่มสติหลุด ถึงแม้อายุแกจะ75 76แล้วเนี่ยแกเริ่มสติหลุดนะ เพราะว่าอะไรแพ้แกโดนวิพากษ์วิจารณ์เยอะแล้วก็โดนไอ้พวกนักร้องต่างๆเนี่ย 7-8 คนเนี่ย ไปแจ้งความไปร้องเรียนไปอะไรต่างๆเนี่ยแกก็เกิดความเครียด นะครับนะเขาเรียกว่าเกิดนิติสงคราม คือจะบริหารประเทศแล้วยังมีพวกมานักร้องมาร้องเรียนเยอะแยะมากมาย ขัดแข้งขัดขาอะไรของแกตามความเข้าใจนะครับ แต่คุณจะไปกลัวอะไรในเมื่อคุณไม่ได้ทำผิดคุณไม่ต้องกลัว นักร้องก็เต็มบ้านเต็มเมืองอ่ะวันๆเนี่ยขาประจำเยอะแยะหลายคนเนี่ยไม่ต้องพูดหรอก นะครับนะเพราะฉะนั้นในเมื่อแกมีความเครียดแกก็เวลาขึ้นเวทีปราศัยก็ใช้ถ้อยคำรุนแรง นะครับอย่างที่ผมติดตามข่าวเนี่ยมีคำว่าไอ้ควายด้วย มีคำว่าไอ้ควายนี่แสดงว่าแกก็เริ่มอาจจะเครียดแล้วมั้งนะครับ นะครับแล้วก็มีการบอกว่า ไอ้คนที่ชอบวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลตื่นขึ้นมาไม่ทำอะไรด่ารัฐบาลนะครับ ด่าทุกวันทุกวันทุกวันเหลืออย่างเดียวยังไม่ได้ด่าพ่อแม่ตัวเอง นะแล้วก็เสร็จแล้วก็บอกว่าไอ้คนพวกนี้เป็นคนที่คิดอะไรลบๆแย่ๆนะอยากจะโยนเชือกให้ไปผูกคอตายอะไรทำนองนั้นผมว่าคำพูดอันนี้ก็ค่อนข้างจะไม่เหมาะสม นะครับเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมเพราะคุณ ทักษิณเนี่ยเป็นถึงอดีตนายกรัฐมนตรีและเป็นพ่อนายกปัจจุบันไม่ควรพูดแบบนี้ นะครับ นะครับอันนี้ก็ฝากไว้นะครับตรงไปตรงมาแล้วสิ่งที่คุณทักษิณพูดเนี่ยแกก็เหมือนกับตัวเองเป็นนายกรัฐมนตรี กำหนดนโยบายแบบนั้นแบบนี้นะครับเยอะแยะมากมายนะครับก็ฝากนะครับสิ่งที่คุณทักษิณพูดเนี่ย ไม่ว่าจะเรื่องการปราบปรามยาเสพติดหรืออะไรต่างๆเนี่ยนอกจากประกาศสงครามทุกวัน ก็ขอให้ทำได้จริงๆนะฮะนอกจากพูดแล้วให้ทำด้วยนะครับถ้าทำได้จริงมันก็น่าสรรเสริญแต่ถ้าทำไม่ได้ มันก็แค่น้ำลายเท่านั้น แค่เป็นคนขี้โม้คนหนึ่ง นะครับเท่านั้นนะครับนะเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่พูดต้องทำให้ได้ บอกว่าจะปราบปรามยาเสพติดให้หมดภายในสิ้นปีหรืออะไรนะอะไรต่างๆเนี่ยให้มันทำได้จริงครับ ให้มันมีรูปธรรมไม่ใช่ประกาศบนเวทีหาเสียงต้องการให้คนมาเลือกตั้งนายกอบจเท่านั้นนะครับ นะครับขอให้ทำจริงๆนะฮะถ้าทำจริงเป็นเรื่องที่ดีนะวันๆเนี่ย สัญญากับประชาชนเยอะแยะมากมายตั้งแต่เลือกตั้งมาแล้ว นะครับทั้งแพทองธารทั้งคุณเศรษฐาเนี่ยอยู่มาปีกว่าแล้วเนี่ยครับไอสิ่งที่ท่านพูดเนี่ยยังทำอะไรไม่ได้เลยมีแจกเงิน 10,000 บาทเนี่ยได้ประแสนกว่าล้านแค่นั้น นะครับเพราะฉะนั้นก็ นะครับนโยบายเก่าๆที่คำมั่นสัญญากับประชาชนไว้ นะครับยังทำไม่ได้เยอะแยะมากมายนะครับโดยเฉพาะการอยู่ดีกินดี นะครับนะของแพงเนี่ยครับของแพง นะอยู่ดีกินดีตอนนี้ก็อยู่ไม่ดีกินไม่ดีหนี้สินของประชาชนหนี้ในระบบนอกระบบหนี้เกษตรกร การทำมาค้าขายลำบากทุกวันนี้คุณทักษิณต้องไปแก้พวกนี้ อย่าไปเน้นเรื่องการแจกเงินแจกทองอันนี้ด้วยความเคารพนะ เพราะว่าผมเชื่อว่าคุณทักษิณเนี่ยน่าจะเป็นมันสมองของรัฐบาลแพทองธาร นะครับผมเชื่ออย่างนั้นนะแพทองธารก็คือนายกตามกฎหมาย แต่นายกตามพฤตินัยเนี่ยน่าจะเป็นคุณทักษิณ เพราะสิ่งที่คุณทักษิณพูดเนี่ยมันเหมือนกับคนที่เป็นนายกรัฐมนตรีตัวจริง ทุกวันนี้นายกแพทองธารก็คือเงียบๆนะครับไม่ต้องให้สัมภาษณ์คนที่ให้สัมภาษณ์คือคุณพ่อ นะวันนี้เราดูพาดหัวหนังสือพิมพ์เนี่ยมีแต่เรื่องคุณทักษิณหมดเลย นะแกประสบความสำเร็จในการเป็นข่าวในการทำคอนเทนต์ของแกเนี่ยทุกฉบับ เมื่อเช้าเนี่ยก่อนที่มาจัดรายการเนี่ยผมก็ทำการบ้านอ่านหนังสือพิมพ์นะฮะ นะครับนะทั้งหนังสือพิมพ์ทั้งแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยมีแต่เรื่องคุณทักษิณขึ้นเวที นะครับคุณทักษิณจะไม่ปรับพีรพันธ์ออกจากการร่วมรัฐบาล เห็น นะคำพูดพวกนี้จริงๆแล้วเนี่ยมันจะเป็นคำพูดของนายก รัฐมนตรีแพทองธารนะแต่ปรากฏว่ากลายเป็นคำพูดของคุณทักษิณ นั่นก็แสดงให้เห็นว่า คุณทักษิณคือผู้ที่บริหารประเทศตัวจริง นะครับตามความเข้าใจของพี่น้องประชาชน นะแกพูดถึงการปรับครม.แกบอกยังไม่ปรับคุณพีรพันธ์หรอก ฝ่ายตรงข้ามรัฐบาลก็บอกว่าใจไม่ถึงไม่กล้าปรับ เพราะ พรรคของคุณพีรพันธ์ก็คือใคร อดีตลูกน้องลุงตู่ซึ่งตอนนี้เป็นองคมนตรีไปแล้วใครๆก็รู้ว่าคุณพีรพันธ์คือลูกน้องของลุงตู่พลเอกประยุทธ์ นะฝ่ายที่ไม่ชอบคุณทักษิณก็บอกว่าคุณทักษิณใจไม่ถึงไม่กล้า เพราะว่าอาจจะกระทบต่อคดีความของตัวเองในชั้นศาลหรือไม่ หรืออาจจะกระทบกรณีคุณยิ่งลักษณ์จะเดินทางกลับประเทศหรือไม่ นะครับและอาจจะกระทบกับหลายๆเรื่องของคุณทักษิณหรือไม่นะครับเขาก็วิพากษ์วิจารณ์กัน นะครับการที่ประเทศเรามีคนวิพากษ์วิจารณ์คุณทักษิณและนายกรัฐมนตรีถือเป็นเรื่องที่ดี นะครับเราจะได้เห็นมุมมองที่แตกต่างกัน นะครับใครเชียร์รัฐบาลก็ต้องฟังนะครับว่าเขาวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลอย่างไรแล้วเก็บมาคิด นะครับนะอันนี้ก็รัฐบาลของคุณทักษิณเนี่ย ก็ไม่ได้มีเสียงมากมีแค่100 กว่าเสียงก็ไม่สามารถที่จะบริหารจัดการหรือผลักดันงบประมาณได้ หรือผลักดันผลงานของตัวเองได้เพราะอะไรเพราะมันมีหลายพรรคการเมืองมีทั้งภูมิใจไทย รวมไทยสร้างชาติ นะพรรคประชาธิปัตย์ พรรคลูกชายคุณบรรหารชาติไทยพัฒนาหรืออะไรอ่ะมันหลายพรรค นะกลุ่มของนายผู้กองธรรมนัสอีก นะครับนะเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นในเมื่อเอาหลายๆพรรคมารวมกันอุดมการณ์ก็ไม่เหมือนกัน โอกาสที่จะ ผลักดันงบประมาณไปในทางเดียวกันตามที่คุณทักษิณคิด หรือพรรคเพื่อไทยคิดก็เป็นเรื่องยากเราต้องยอมรับความจริง เพราะทุกพรรคก็ต้องดูผลประโยชน์ของพรรค ดูผลงานของพรรคเป็นหลัก นะ และที่สำคัญงบประมาณของแต่ละกระทรวงที่แต่ละพรรคมีนั้น ก็ไม่สามารถที่จะ เอามาใช้กับพรรคเพื่อไทยได้เพราะว่าพรรคใครพรรคมันงบประมาณใครงบประมาณมันพวกใครพวกมันเพราะนั้นไอการที่จะไปลดราคาพลังงานลดค่าไฟฟ้า ราคาน้ำมัน มันก็แค่ราคาคุยเท่านั้นหรือเปล่า นะพี่น้องประชาชนเขาก็บอกว่าอยู่มา1 ปีเกือบ4 เดือนแล้วยังเนี่ย ก็ยังไม่เห็นมีอะไรนะค่าไฟค่าอะไรลดหรือยัง นะเขาก็วิพากษ์วิจารณ์มันแค่ราคาคุยหรือเปล่า นะครับพี่น้องประชาชนสามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้เต็มที่เพราะมันเป็นเรื่องจริง นะทุกวันนี้ยังไม่เห็นมีอะไรดีขึ้นเลยนะครับ เนี่ยผมเป็นคนไทยคนหนึ่งนะครับติดตามสถานการณ์แล้วก็ผลสำรวจของนิด้าก็บอกแล้วยังไม่มีอะไรดีขึ้นและปีนี้ก็แย่ลงแย่ลงไปเรื่อยๆนะครับมีแต่ความร่ำรวยของคนที่เป็นนายกความร่ำรวยของคนที่เป็นรัฐมนตรีก็รวยขึ้นรวยขึ้นครับ นะครับช่องว่างระหว่างคนจนกับคนรวยมันก็ยิ่งมากขึ้นมากขึ้น อันนี้คือสิ่งที่ เป็นที่ยุติแล้วว่านายกรัฐมนตรีคนนี้ร่ำรวยมาก 13,800 ล้านนี่รวยที่สุดในประเทศไทยตั้งแต่มีนายกรัฐมนตรีมานะผมเชื่อว่าเงินของท่านนายกนั้น นะได้มาโดยชอบด้วยกฎหมายก็คือได้มาจากคุณพ่อด้วยทำธุรกิจด้วย นะครับอันนี้ผมเชื่อว่าเงินบริสุทธิ์นะครับแต่หลังจากนี้ไปในเมื่อท่านรวยขนาดนี้แล้ว ท่านต้องทำให้ คนไทยรวยเหมือนท่านนะครับ คนไทยทุกวันนี้หนี้สินล้นพ้นตัวส่วนนายกรวยล้นฟ้ามันตรงกันข้ามกันนะครับเพราะฉะนั้นช่องว่างระหว่างคนรวยกับคนจนมันเยอะ และภาพที่เราเห็นเนี่ยคุณทักษิณ แล้วก็คณะรัฐมนตรีเนี่ยก็ไปตีกอล์ฟกับคนรวย นะพี่น้องประชาชนก็เลยตั้งคำถามว่าในเมื่อคุณทักษิณแล้วก็คุณอนุทินและทุกๆคนเนี่ย ไปตีกอล์ฟที่เขาใหญ่ไปจัดกิจกรรมต่างๆมีแต่เจ้าสัวมานั่งกินข้าวขึ้นเวทีเสวนาตีกอล์ฟ นะทุกคนเป็นเพื่อนเป็นฝูงกันหมดดังนั้น นโยบายของรัฐบาล เพื่อไทยเนี่ย จะเอื้อประโยชน์ให้กับเจ้าสัวหรือไม่อันนี้ก็เป็นสิ่งที่พี่น้องประชาชนโดยเฉพาะประชาชนที่ยากจนทั้งหลาย คนที่ยากจนเนี่ยส่วนใหญ่ก็เลือกพรรคเพื่อไทยอันนี้เราต้องยอมรับนะชาวบ้านต่างจังหวัดเนี่ย นะครับเลือกพรรคเพื่อไทยนะครับส่วนคนชั้นกลางคนรุ่นใหม่เลือกพรรคประชาชนหรือพรรคส้ม นะครับส่วนอนุรักษ์นิยมเก่าๆเลยก็เลือกพรรครวมไทยสร้างชาติ นะครับส่วนอีกคู่แข่งของคุณทักษิณนะคือคนทางอีสานก็คือแล้วก็คนทางใต้บางส่วนเลือกพรรคภูมิใจไทย นะครับนะเพราะฉะนั้นคุณทักษิณจะให้ความสำคัญกับเรื่องคนจนชาวบ้านเป็นหลัก นะจะมีนโยบายเกี่ยวกับแจกเงิน นะ พักชำระหนี้เกษตรกรอันนี้เป็นกลุ่มเป้าหมายของพรรคเพื่อไทยนะครับแต่ว่าเราจะมีนโยบายในการพักชำระหนี้หยุดชำระหนี้ยกหนี้อะไรต่างๆเหล่านี้มันจะทำให้ประชาชนอ่อนแอหรือเปล่าครับเพราะว่าอยากจะให้พรรคเพื่อไทยเนี่ยทำยังไงให้คนจนเนี่ยมันรวยขึ้น มีงานทำอันนี้ผมว่าสำคัญกว่า นะครับการแจกเงินเนี่ยส่วนตัวผมไม่ค่อยเห็นด้วย อยากจะทำยังไงให้ประชาชน คนจนเนี่ยมีความรู้มีประสบการณ์ นะมีช่องทางในการทำมาหากินผมว่าอยากให้รัฐบาลเน้นพวกนี้มากกว่านะครับมากกว่าการแจกเงินขึ้นเวทีที่ไหนแล้วก็จะพูดถึงเรื่องการแจกเงินอันเนี้ยผมว่ามันไม่ได้ทำให้คนจนมันรวยขึ้นนะเอาเงินไปแจกแล้วมันจะรวยขึ้นไหม ไม่รวยแล้วครับ นะ10,000ก็ใช้เดือน2 เดือนก็จบแล้วไม่มีอะไรซื้อข้าวสารซื้อนั่นซื้อนี่ไป มันก็เหมือนกับเป็นการสงเคราะห์ นะเป็นการสงเคราะห์ประชาชนนะครับอันนี้ก็ฝากไว้ นะครับเรื่องคุณทักษิณนะฮะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะครับการวิพากษ์วิจารณ์ นะ นะครับ นะ วิพากษ์วิจารณ์ นายกเนี่ยเต็มที่เลยนะครับไม่มีความผิดนะไม่ต้องกลัวถูกฟ้อง คำพิพากษาฎีกาปี67เนี่ย นะ ศาลฎีกาเพิ่งตัดสินนะ วิพากษ์วิจารณ์ปลัดกระทรวงคนหนึ่งว่าเคยโดนตรวจสอบเคยเอารถหลวงไปใช้นะเป็นการวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับระบบคุณธรรมศีลธรรม นะความรู้ความสามารถประสบการณ์สามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้ ไม่ต้องกลัวนะครับบอกได้เลยนะ สามารถวิพากษ์วิจารณ์นายกรัฐมนตรีเป็นบุคคลสาธารณะวิจารณ์ได้เต็มที่ ความร่ำรวยของนายกก็วิจารณ์ได้บทบาทไม่มาตอบกระทู้ก็วิจารณ์ได้มันเป็นเรื่องจริง นะ บริหารประเทศแล้วยังไม่ดีขึ้น นะหาเสียงไว้ นะทำไม่ได้วิจารณ์ได้หมด นะครับเข้าใจนะครับวิจารณ์ได้หมดนะฮะ นะครับเต็มที่เลยนะครับ นะฮะว่าไปนะครับ เรื่องแรกนะครับ เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับเพราะนั้นวิจารณ์ได้เต็มที่ไม่ต้องกลัวนะครับ มีเรื่องอะไรบ้างครับที่น่าสนใจอันนี้ก็เตือนภัยนะครับ เตือนภัยแล้วก็ให้ความรู้ทางกฎหมายนะครับว่าการวิจารณ์นายกรัฐมนตรีเต็มที่ครับไม่มีความผิดครับ นะครับก่อนหน้านี้ก็ นะครับพลเอกประยุทธ์เคยฟ้องอัจฉริยะนะรู้สึกว่าศาลก็ยกฟ้องไปแล้วนะครับไม่มีหรอกครับเป็นนายกมาฟ้องประชาชนครับ นะครับไปดูสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาโอ้โหวิจารณ์กันหนักกว่าเราเยอะ นะครับจบไปแล้วหนึ่งเรื่องนะครับ ต่อมานะครับใครอยากถามเรื่องคดีความข้อกฎหมายอะไรก็ถามได้เลยนะครับที่เป็นประโยชน์กับประชาชนนะ นะครับอะไรเนี่ย นะครับนะ นะครับนะฮะเอาเดี๋ยวดูนะครับใครมีปัญหาข้อกฎหมายคดีความแจ้งความไม่คืบหน้าถูกหลอกถูกโกงถูกกลั่นแกล้ง ไม่ได้รับความเป็นธรรมก็พิมพ์ถามเข้ามาเลยนะฮะนะครับจุกรูจุกรูครับ วิจารณ์ลุงแมวไม่ใช่นายกโดยพฤตินัยจะมีความผิดไหมครับไม่มีความผิดครับ นะครับลุงแมวหรือว่า พี่เหลี่ยมของผมเนี่ย แกเป็นผู้ช่วยหาเสียงเป็นพ่อนายกเป็นบุคคลสาธารณะครับ ไม่นะครับไม่จำเป็นต้องมีตำแหน่งวิจารณ์ให้เต็มที่ไม่ต้องกลัวนะ
Music.